สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับ ต้นคริสต์มาสครับ โอ้โห สูง ตามติดคุณแม่ครับวันนี้
เดินเข้ามาด้านนี้เลยนะ เชิญเลยค่ะเราแจกขนมฟรีนะคะสองร้อยชิ้น
อ๋อ ต้นบักใหญ่เลย
ขนมจากร้าน Little C ค่ะ
ก็
สำหรับกิจกรรมตรงนี้จาก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยมีนบุรีนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะเราแจกขนมกันอยู่นะคะรับได้ฟรีเลย
นี่สำหรับเด็กๆครับ เตรียมไปเบิดโอ้ยวันนี้หอดย้ำดอกครับ เจอกันมาคือเก่า
ก็เมื่อสแกน
แต่ว่าคือเย็นครับแต่โอ้
ตัวแอปค่ะ
โคตรเย็นเลยมั้ย
กดใส่เบอร์โทรจะส่งตัว
อ๋อ
โอ ที พี ยืนยันว่า
มีร้านขนมด้วยนะครับ
นะคะแค่นั้น
สวีตี้
ชื่อกับวันเกิดแล้วก็เข้าไปในกล่องของขวัญแล้วก็รับได้เลยนะคะ เก็บ
วันนี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สั้นๆไม่ต้องคิดหลาย